3ชนะไปต่อแพ้กลับบ้านครับ
รอบนี้ RT นะครับ ชิงไฟ
ในรหัสรุ่นรถเชง
4 คัน
1.9 เดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะเปิดพร้อมกันนะครับ
ชนะกินหมดกองครับ ในรุ่นของ รถบ้าน 1.9 ไม่จำกัดเทอร์โบครับ
อ่ะน้ำยาครับ
นี่ครับ
ทีมงานคณะ
track A จาก SR กาลาครับ ส่วนใน track B ครับ แบงค์คลอง3ครับ
ใน track A ครับเป็นทีมงานของหวานเจี๊ยบนครปฐมครับเอสอาร์กาลา
คู่แรกครับคันนี้คู่แรกคู่นี้ครับชนะไปต่อครับ
ใน track B เป็นทีมงานของแบงค์คลองสาม
แพ้กลับบ้านได้เลยครับ
เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับจับตามองคู่นี้ว่า AF ครับ
รอบนี้ชิงไฟ RT นะครับ
แพ้กลับบ้านอย่างเดียวครับ
โอ้ใครครับ โอ้ยเสียดาย โอ้ย ถ้าไม่กดต่อแล้วจบเลย
แม่นี่นะเสน่ห์ตรงนี้นะชิงไฟดีแล้วว่าวคู่ด้วยแล้วดูเข้าเส้นเนี่ยสูสีเลย ว่าวคู่เว้ย ใน battle คู่ที่สอง ใน track A เป็นทีมงานของรถบ้านตระกูลมอตู่ตายบางมดคณะเตี้ยส่วนใน track B นี่เป็นทีมงานของหนุ่มลงเย็บช่างปองปีกองแสงทีมงานแบ่งปันเลสซิ่งครับพี่น้องน้ำยาเปิดพร้อมกันครับเพื่อเป็นการได้เปรียบและเสียเปรียบกัน ชนะไปต่อครับแพ้กลับบ้านครับ เอาแล้วครับ บอกเลยไม่ธรรมดาอีกครับ
ชนะมีแค่หนึ่งเดียวนะครับ
ถอยไปอีก
รันนี
โอเค
้
ใส่เกียร์ให้ดีเข้าไฟ stage บนและล่างครับ
แพ้ไปต่อครับ เอ้ยไม่ใช่ โอ้อะไรครับเนี่ย แพ้กลับบ้านครับชนะได้ไปต่อนะครับ
อ้าว มาดูคู่นี้ ใครจะไปต่อครับ ใน track A เป็นของตู่ต่ายบางมดคณะเส้นครับใน track B เป็นของแบ่งปันเลสซิ่งครับพร้อมแล้ว ถอยมาถอยมาถอยมาครับถอยมาฟาวที่หนึ่งครั้งครับถอยมาแบ่งปันถอยมา แล้ว พอเบิร์นไปแล้วครับเบิร์นไม่ได้แล้วครับ เบิร์นไม่ได้แล้วนะเบิร์นไม่ได้แล้วไม่เชียร์ทั้งคู่ เชียร์ทั้งคู่ครับ เอาครับ
อ้าวเสียงใครเงียบไปแล้ว ของ11ครับ ดูครับคู่นี้ครับคลอง 3กับคลอง 11ครับ
เอาเว้ย รักใครชอบใครเชียร์ใครครับ นะครับกดหัวใจลงมาได้นะครับ
ในเรื่องของ 1.9 ไม่จำกัดเทอร์โบครับคู่นี้
ในแท็กครับเป็นของหมายเลข5ครับรถบ้านตระกูลมอครับตู่ไต่บางมดทีมงานคณะเซียนส่วนใน
ชนะ กินหมด ครับผม
track B ครับเป็นหมายเลข10ครับเป็นทีมงานของแบงค์คลอง3เอาเว้ย เอาเว้ย รักใครชอบใครเชียร์ใครครับคู่นี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ระหว่างคลอง3ใน track B เว้ยเจอกับคลอง11ใน track A พัดเกียร์ไฟเป็นไฟท้ายของสามเอาละเว้ยเอาละวา ใครจะเป็นที่สุดของรุ่นนี้ครับรถเช็ค 1.9
ดูครับ ใครจะเป็นที่สุดครับ
พอกลับมาแล้วใช่ไหมอันนี้
ฟาวได้หนึ่งครั้งนะครับ
ประกอบพร้อมแล้ว
เรียบร้อยครับแบงค์คลอง3ครับ
เรียบร้อยครับตู่ไต่บางมดเปล่าครับร้อยครับผมทำให้แบงค์ของสามครับรับที่หนึ่งไปครองครับพี่น้องแม่เข้าเส้นชัย อาตบมือหน่อยครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆคนมากครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆทีมเลย